สวัสดีครับทุกคน นี่คือหลังม่านเศรษฐี ในฮอลลีวูดลีโอนาร์โดได้รับสมญานามว่า นักสะสมนางแบบผมบลอนด์ ผู้หญิงที่เขาชอบโดยส่วนใหญ่จะเป็นสาวสวย ผิวขาวขายาว จากสถิติของเว็บไซต์ Gossip ลีโอนาร์โดมีแฟนสาว 61 คน เฉพาะแฟนสาวที่เป็นข่าวแบบไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการก็มี 22 คนแล้ว ลีโอนาร์โดเกิดเมื่อปี 1974 ในครอบครัวมั่งคั่งที่เมืองลอสแอนเจลิส พ่อเป็นนักวาดการ์ตูน แม่เป็นทนายความ ชื่อเต็มของเขาคือลีโอนาร์โด ดิคาปริโอ ว่ากันว่าแม่ของเขาตั้งชื่อให้เขาจากการไปดูนิทรรศการภาพของลีโอนาร์โด ดาวินชี ตอนนั้นจู่ๆลีโอนาร์โดที่อยู่ในท้องก็ดิ้นไม่หยุด แม่จึงคิดว่าน่าจะมีโชคชะตาเกี่ยวข้องกับลีโอนาร์โด ดาวินชี และหวังว่าในอนาคตเขาจะประสบความสำเร็จ ลีโอนาร์โดเข้าวงการจากการเป็นดาราเด็ก จุดเปลี่ยนในชีวิตของเขาเกิดขึ้นในปี 1990 ตอนนั้นลีโอนาร์โดในวัย 16 ปี ได้ร่วมแสดงในภาพยนตร์ Growing Pains ในภาพยนตร์เรื่องนี้การแสดงของลีโอนาร์โดโดดเด่นมาก จนสามารถขโมยซีนจากตัวละครหลักได้ ในปี 1993 เขาร่วมแสดงในเรื่อง ขอเพียงใครสักคนที่เข้าใจ ฝีมือการแสดงในเรื่องนี้เริ่มถูกจับตามองจากผู้ชมและสื่อ ในปีเดียวกันเขายังอาศัยการแสดงอันยอดเยี่ยมและเป็นธรรมชาติ ในเรื่องรักแท้เลือกไม่ได้ จนได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์และลูกโลกทองคำเป็นครั้งแรกในปี 1994 ในสาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม ในตอนนั้นเขาเพิ่งอายุ 19 ปี ถึงแม้จะแค่ถูกเสนอชื่อเข้าชิง แต่ก็นับว่าประสบความสำเร็จมาก และยังมีอนาคตอีกยาวไกล ทว่าในตอนนั้นเขาก็คงนึกไม่ถึงว่าการถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์จะกลายเป็นปมภายในใจที่แก้ไม่ได้ตลอด 22 ปีข้างหน้าของเขา ในปี 1996 เขาได้สร้างภาพลักษณ์ใหม่ของโรมิโอ นักวิจารณ์พูดถึงการแสดงของเขาว่าเป็นโรมิโอที่แสนเศร้า มีจิตวิญญาณของกบฏ มีความบ้าคลั่ง และมีพลังทำลายล้าง ทำให้เขากลายเป็นดาราชายที่มีการแสดงลึกล้ำ ดูร้ายกาจและหม่นหมองที่สุดของฮอลลีวูด เป็นโรมิโอยุคปัจจุบันที่สาวๆทั่วโลกต่างคลั่งไคล้และยกให้เป็นผู้ชายในฝัน แล้วภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ทำให้ลีโอนาร์โดได้รับรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจากเทศกาลภาพยนตร์เบอร์ลิน ในตอนนั้นอาชีพการแสดงของลีโอนาร์โดก้าวหน้าไปอย่างก้าวกระโดด แต่ในด้านความรักเขากลับเป็นหนุ่มน้อยไร้เดียงสา เขาเคยย้อนเล่าถึงรักครั้งแรกว่า ผมออกเดทครั้งแรกกับผู้หญิงที่ชื่อว่าเชสซี่ ครั้งแรกที่นัดเธอไปดูหนัง พอเจอเธอผมก็ตัวแข็งทื่อ แม้แต่ตอนที่คุยกับเธอ ผมก็ยังไม่กล้ามองตาเธอเลย ใครจะคิดว่าหนุ่มน้อยไร้เดียงสาในตอนนั้น ต่อมาจะกลายเป็นเจ้าชายเพลย์บอยที่สะสมซูเปอร์โมเดลมากมาย ในปี 1997 ภาพยนตร์ไททานิกทำให้ลีโอนาร์โดโด่งดังไปทั่วโลก กลายเป็นชายในฝันของสาวๆมากมาย ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รางวัลออสการ์ 11 รางวัล ทำลายสถิติบ็อกซ์ออฟฟิศทั้งในอเมริกาและทั่วโลก การแสดงอันสมบูรณ์แบบของลีโอนาร์โดทำให้ภาพยนตร์ทำรายได้ถล่มทลายในช่วงปลายศตวรรษ ในตอนนั้นอาชีพการแสดงของเขาดำเนินไปด้วยดี ส่วนชีวิตความรักของเขาก็เริ่มมีสีสันมากขึ้น แฟนสาวที่เป็นข่าวกับเขาก็มีหลายคน ตัวอย่างเช่นดรูแบร์รี่มอร์ เธอเป็นนักแสดงสาวสวย เคยแสดงเรื่อง E.T. เพื่อนรัก และนางฟ้าชาลี และยังมีฮิลลารีสแวงที่เคยแสดงเรื่อง Growing Pain บางทีทั้งคู่อาจจะถูกใจกันจากภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เป็นได้ ผู้หญิงคนนี้เก่งมาก เคยได้รางวัลออสการ์ครั้งที่ 72 และรางวัลลูกโลกทองคำในสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม นักแสดงหญิงแคลร์เดน เคยแสดงเรื่องโรมิโอจูเลียต เธอแสดงเป็นจูเลียต ลีโอนาร์โดแสดงเป็นโรมิโอ ทั้งคู่เจอกันในภาพยนตร์ แล้วเธอก็กลายเป็นหนึ่งในแฟนสาวของลีโอนาร์โด ในปี 1997 แคลร์เดนเคยถูกจัดอันดับโดยนิตยสาร People ให้เป็นหนึ่งใน 50 ของผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลก ในปี 1997 ลีโอนาร์โดยังคบกับเฮเลนาคริสเตนเซนด้วย เธอเป็นนางแบบชาวเดนมาร์กที่ทรงอิทธิพลที่สุดของศตวรรษที่ 20 เป็นนางแบบระดับแถวหน้า ตอนนั้นเธอโด่งดังมาก แต่กลับยอมคบกับลีโอนาร์โดที่เพิ่งได้แสดงเรื่องไททานิก คงต้องยอมรับว่าเขาหน้าตาดีจริงๆ แฟนสาวที่เป็นข่าวกับลีโอนาร์โดยังมีเอวาเฮอร์ซิโกวา เธอได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในผู้หญิงที่เซ็กซี่ที่สุดในโลกในยุค 90 ถึงแม้จะเปลี่ยนแฟนเป็นว่าเล่น แต่ผู้หญิงทุกคนที่เคยร่วมงานกับลีโอนาร์โดต่างก็พูดถึงเขาดีมาก พวกเธอรู้สึกว่าเขามีเสน่ห์เฉพาะตัว มีความโดดเด่นและใจดีกับทุกคน ในปี 2002 ลีโอนาร์โดแสดงในภาพยนตร์ของผู้กำกับสตีเวนสปิลเบิร์ก เรื่องจับให้ได้ถ้านายแน่จริง และภาพยนตร์ของผู้กำกับมาร์ตินสกอร์เซซี เรื่องจอมคนเมืองอหังการ ในช่วงนั้นแฟนสาวของลีโอนาร์โดชื่อว่าจีเซลบันเชน ความสัมพันธ์ของพวกเขาเริ่มต้นในปี 2000 ที่บาร์แห่งหนึ่งในนิวยอร์ก เป็นรักแรกพบ 5 เดือนต่อมาก็หมั้นกัน จีเซลบันเชนเป็นนางแบบชาวบราซิล รูปร่างดีมาก ในปี 2015 เธอติดอันดับนางแบบที่มีรายได้มากที่สุดในโลกของนิตยสารฟอบโดยมีรายได้ปีละ 44 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 1,510 ล้านบาท อยู่ในอันดับที่ 1 ลีโอนาร์โดถูกเสนอชื่อเข้าชิงออสการ์สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยม จากเรื่องบินรักบรรลือโลก ทั้งสองคนเคยจูงมือกันร่วมเดินพรมแดง แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็เลิกกัน เพราะจีเซลทนความเจ้าชู้ของลีโอนาร์โดไม่ไหว ลีโอนาร์โดเป็นนักแสดงที่มีความมุ่งมั่น สิ่งที่เขาปรารถนามากที่สุดก็คือ การได้ชูรางวัลออสการ์สักครั้ง แต่กลับพลาดมาหลายครั้งแล้ว ในปี 2006 เขาถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลลูกโลกทองคำสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยม จากภาพยนตร์2เรื่องคือ ภารกิจโหดแฝงตัวโค่นเจ้าพ่อ และเทพบุตรเพชรสีเลือด กลายเป็นนักแสดงคนแรกที่ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจาก2เรื่องพร้อมกัน ในปีถัดมาถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยม จากเรื่องเทพบุตรเพชรสีเลือด แต่ก็เป็นเพียงการเสนอชื่อเข้าชิง ในปี 2010 ลีโอนาร์โดถ่ายภาพยนตร์อัจฉริยะ2เรื่องคือ เกาะนรกซ่อนทมิฬและจิตพิฆาตโลก ว่ากันว่าหากมี IQ ไม่ถึง 150 ดูแล้วจะต้องงงแน่นอน ถึงแม้จะดูไม่รู้เรื่อง แต่ภาพยนตร์2เรื่องนี้กลับได้รับความนิยมมาก หลังจากเรื่องจิตพิฆาตโลกออกฉายในอเมริกาเหนือ ก็ทำรายได้เป็นอันดับหนึ่งของบ็อกซ์ออฟฟิศในอเมริกาเหนือ 3 สัปดาห์ติดต่อกัน ในปี 2011 นิตยสารฟอร์บประกาศอันดับดาราที่ทำรายได้ในบ็อกซ์ออฟฟิศสูงที่สุดของฮอลลีวูด ลีโอนาร์โดทำรายได้เป็นอันดับหนึ่งจำนวน 70 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 2,400 ล้านบาท ในปี 2013 เขาแสดงนำในภาพยนตร์ที่ดัดแปลงมาจากนิยายคลาสสิก The Great Gatsby ภาพยนตร์เรื่องนี้ย้อนรำลึกถึงนิยายได้อย่างสมบูรณ์ เป็นหนึ่งในภาพยนตร์รีเมคที่ประสบความสำเร็จที่สุด ในปีเดียวกันเขาร่วมงานกับผู้กำกับมาร์ติน สกอร์เซซีเป็นครั้งที่ 5 ในเรื่องคนจะรวยช่วยไม่ได้ ภาพยนตร์เรื่องนี้ทำให้ลีโอนาร์โดได้รับรางวัลลูกโลกทองคำสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยม และถูกเสนอชื่อเข้าชิงออสการ์สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยม แต่ก็ยังเป็นแค่การเสนอชื่อเข้าชิงเช่นเคย คณะกรรมการออสการ์คิดว่าฝีมือการแสดงของลีโอนาร์โดเหมือนเดิม แบบที่เรียกกันว่าหน้านิ่วคิ้วขมวด ถึงแม้จะไม่ได้จับรางวัลออสการ์แต่ลีโอนาร์โดก็ยังเปลี่ยนแฟนสาวเป็นว่าเล่น ตอนที่ถ่ายทำเรื่องเทพบุตรเพชรสีเลือดลีโอนาร์โดพุ่งตัวไปแอฟริกาใต้เพื่อไปเจอกับบาราฟาเอลีนางแบบที่ไปเดินแบบที่แอฟริกาใต้เป็นรักแรกพบ จากนั้นเขาก็เริ่มตามจีบอย่างจริงจัง หลังจากทั้งคู่คบกัน บาก็มีชื่อเสียงจากการคบกับลีโอนาร์โด ได้ปรากฏตัวในแฟชั่นโชว์และนิตยสารแฟชั่นมากขึ้นเรื่อยๆ มี backup ใหญ่ก็ย่อมมีความสุข ทั้งคู่คบกัน 4 ปีและเลิกกันในปี 2010 จากนั้นลีโอนาร์โดก็ตกหลุมรักนักแสดงสาวเบลค ไลฟลีย์เธอเคยร่วมแสดงใน Gossip Girl ทั้งสองคนคบกันได้ 5 เดือน จากนั้นก็เลิกกันเพราะงานยุ่งมาก แล้วในปี 2012 เบลค ไลฟลีย์ก็แต่งงานกับนักแสดงไรอัน เรโน ในปี 2011 ตอนที่ถ่ายทำเรื่อง The Great Gatsby ลีโอนาร์โดคบกับนางแบบเอริน ฮิเทอร์ตัน เธอเคยติดอันดับที่ 18 ของนางแบบที่เซ็กซี่ที่สุดในโลก จนกระทั่งในปี 2012 ทั้งคู่ก็เลิกกันเพราะงานยุ่ง เป็นความสัมพันธ์ระยะสั้นอีกครั้งหนึ่ง ในวันที่ 6 มิถุนายน ปี 2013 ลีโอนาร์โดกับนางแบบแฟนสาวโทนี่การไปปรากฏตัวอยู่บนถนนในฝรั่งเศส วันนั้นลีโอนาร์โดสวมเสื้อกั๊กสีแดงม่วง ส่วนแฟนสาวสวมกางเกงขาสั้น อวดเรียวขายาว ทั้งสองคนจูงมือและจูบกัน ราวกับรอบข้างไม่มีใครอยู่ ดูรักกันมาก ตั้งแต่อายุ 19 ปีที่ถูกเสนอชื่อเข้าชิงออสการ์จากเรื่องรักแท้เลือกไม่ได้ ลีโอนาร์โดถูกเสนอชื่อเข้าชิงมาแล้ว 4 ครั้ง แต่กลับไม่เคยได้รางวัลเลย เพื่อให้ได้รางวัลออสการ์ลีโอนาร์โดจึงถอดคราบชายหนุ่มรูปงาม และเริ่มท้าทายตัวเอง เขาเพิ่มน้ำหนักหลายสิบกิโล เพื่อเล่นเรื่องจอมคนเมืองอหังการ รับบทเป็นคนโรคจิต ในเรื่องก่อนนรกซ่อนทมิฬ ในเรื่องเจเอ็ดการ์แต่งหน้าเป็นคนแก่และกดเสียงต่ำเพื่อแสดงเป็นฮูเวอร์ในวัยชราที่มีใบหน้าหย่อนยาน ในเรื่องบินรักบรรลือโลก เขาต้องแสดงเป็นเศรษฐีที่มีความหวาดกลัวและอารมณ์แปรปรวน เขาศึกษาข้อมูลเฉพาะทางอย่างละเอียด สอบถามผู้เชี่ยวชาญ เรียนขับเครื่องบิน ภายหลังถึงกับยึดติดกับตัวละครจนมีอาการผิดปกติทางจิต ว่ากันว่าต้องใช้เวลา1 ปีกว่า กว่าจะหลุดจากบทบาทนั้นได้ ลีโอนาร์โดมุมานะพยายามเพื่อรางวัลออสการ์ แล้วในที่สุดเขาก็ทำสำเร็จในปี 2015 จากภาพยนตร์เรื่อง The Revenant ในเรื่องนี้ลีโอนาร์โดถูกหมีทำร้าย ได้รับบาดเจ็บตรงลำคอ ขาพิการ ลูกชายถูกทำร้าย กินเนื้อดิบ ลอยไปตามน้ำ ซ่อนตัวในร่างของม้าเพื่อหาความอบอุ่น เมื่อเทียบกับบทบาทที่ต้องเอาตัวรอดในดินแดนทุรกันดารของลีโอนาร์โด โรบินสันก็ดูจะสบายกว่า ราวกับพักผ่อนอยู่ริมทะเล The Revenant ออกฉายทั่วอเมริกาเหนือ ภาพยนตร์เรื่องนี้ทำให้ลีโอนาร์โดได้รับรางวัลออสการ์ครั้งที่ 88 สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยม และรางวัลแซทเทลไลท์สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมด้วย หลังจากรับรางวัลลีโอนาร์โดก็ภูมิใจมากได้ชูรางวัลออสการ์สมปรารถนา ทีนี้ก็ถึงเวลาเปลี่ยนแฟนแล้ว ในปี 2015 แฟนคนใหม่ของลีโอนาร์โดคือเคลลี่ ลอแบชนางแบบชาวอเมริกัน ในปี 2016 แฟนคนใหม่ของลีโอนาร์โดกลายเป็นรีฮันน่า มีคนถ่ายภาพที่ทั้งคู่จูบกันอย่างดูดดื่มในบาร์ ความจริงแล้วทั้งสองคนเคยไปเดทกันที่บาร์ตั้งแต่ปี 2015 แล้ว ในปี 2018 แฟนสาวตัวจริงของลีโอนาร์โดกลายเป็นคามิล่า มอนโรน เธอเกิดในปี 1997 อายุของแฟนลีโอนาร์โดนับวันจะน้อยลงเรื่อยๆ ถึงแม้ตอนที่คามิล่าคบกับลีโอนาร์โดเธอจะอายุ 20 ปีแล้ว แต่เธอรู้จักกับลีโอนาร์โดตั้งแต่อายุ 12 8 ปีที่ได้รู้จักกันจากเด็กน้อยคามิล่าจนโตเป็นสาว และสุดท้ายกลายเป็นแฟนของลีโอนาร์โด แทบจะเรียกได้ว่าเป็นแฟนสาวที่เลี้ยงมาจนโต ว่ากันว่าลีโอนาร์โดจริงจังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้มาก ชีวิตประจำวันของทั้งคู่มีรสชาติของความเป็นครอบครัว นอกจากลีโอนาร์โดจะเลิกเจ้าชู้เพื่อคามิล่าแล้ว ยังมักจะมีภาพที่ทั้งสองคนไปไหนมาไหนด้วยกันเป็นประจำ ซึ่งต่างจากในอดีตที่ค่อนข้างเก็บความลับเรื่องชีวิตส่วนตัว น้อยครั้งที่จะแสดงความรักต่อหน้าสาธารณะ ตอนนี้ทั้งคู่ไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ต ไปดูคอนเสิร์ตด้วยกัน ป้อนอาหารกันข้างทาง จัดงานวันเกิดให้แฟนสาวบนเรือยอชต์ไปพักผ่อนริมชายหาด ให้ความรู้สึกเหมือนคู่แท้ที่รักกันมานาน ถึงแม้ทั้งคู่จะอายุต่างกัน 23 ปี จนทำให้หลายคนไม่เห็นดีด้วยกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ ถึงขั้นมีชาวเน็ตไปคอมเมนต์ใน IG ของคามิล่าอย่างเลือดร้อนว่า หลังจากเธออายุ 25 ลีโอนาร์โดก็จะทิ้งเธอไปหาแฟนคนใหม่ แต่คามิล่ากลับตอบโต้การโจมตีของชาวเน็ตด้วยทัศนคติที่ดีมาตลอด จนชาวเน็ตเริ่มเปลี่ยนความคิดที่มีต่อความรักของทั้งสองคน ส่วนแม่ของลีโอนาร์โด คามิล่าก็ผ่านด่านได้ตั้งแต่แรกแล้ว คุณแม่อายุ 70 กว่าแล้ว อยากอุ้มหลานในตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ เธอพอใจคามิล่ามาก คอยเชียร์ให้ลีโอนาร์โดขอแต่งงาน หลังจากมีแฟนมา 60 คน หนึ่งในดาราฮอลลีวูดรุ่นใหญ่อย่างลีโอนาร์โดจะตกลงปลงใจกับคามิล่ามอนโรหรือไม่ เชิญทุกคนแสดงความเห็นกันได้นะครับ นอกจากการแสดงและความรักแล้ว ความจริงแล้วลีโอนาร์โดยังทุ่มเทกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วย โพสต์ใน IG ของเขาล้วนมีหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ เขายังเคยรับงานแสดงฟรีหลายครั้ง ในสารคดีเกี่ยวกับปรากฏการณ์เรือนกระจก และขยะทะเลเป็นต้น ในปี 2020 ยังร่วมแสดงในสารคดี Eyes on Four ของ HBO ด้วย ทั้งหมดนี้เป็นเพราะเขาหลงใหลในสัตว์ป่ามาก ลีโอนาร์โดในวัย 20 กว่า เคยถูกสื่อบรรยายว่าเป็นเด็กเนิร์ดน่าเบื่อ เพราะในการสัมภาษณ์ครั้งหนึ่ง เขาท่องจำชื่อสัตว์ใกล้สูญพันธุ์กว่า 20 ชนิด จนคนข้างๆต้องสะกิดเตือนว่าพอแล้ว เอาล่ะครับ เรื่องราวของเราในวันนี้ก็จบลงแล้ว ถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป